การวางที่จอดรถตามกฎหมายเนี่ย สามารถวางได้กี่รูปแบบลักษณะไหนบ้างครับ
ครับก็ ที่จอดรถนะครับเขาไม่ได้บังคับว่าต้องอยู่ในอาคารหรืออยู่นอกอาคาร แต่ถ้าอยู่ในอาคารก็คิดเป็นพื้นที่อาคารนะครับ ทีนี้เราก็ไปดูตรงไหนได้ก็ดูในกฎกระทรวงฉบับที่41กฎกระทรวงฉบับที่41เนี่ยก็มีการแบ่งในลักษณะไว้หลายรูปแบบนะครับเช่น ในเรื่องของการจอดรถแบบขนานไปแบบนี้ถ้าขนานไปกับถนนเนี่ยนะครับทำให้เลยความกว้างรถในปัจจุบันเนี่ย
อืม
ก็เหลือ2.40 เมตรนะครับ เราทำให้มากกว่าได้แต่ห้ามน้อยกว่า
ครับ
เพราะฉะนั้นกฎหมายก็คือมาตรฐานขั้นต่ำสุด ทีนี้ความยาวเท่าไหร่อ่ะความยาวก็คือถ้าจอดขนาน ไปกับทางเดินรถเนี่ยมันจะกินพื้นที่เยอะ
ครับ
นะครับก็จอดชิดเข้ามาแบบนี้ก็คือต้อง2.40 เมตรคูณ6 เมตร นะครับ2.40 เมตรนี่เท่าเดิมนะครับทุกครั้ง อีกตัวก็คือในกรณีที่มีการจอดรถตั้งฉากกับถนนสาธารณะนี่ตั้งฉากเลย
ครับ
นะครับจะกับถนนนะครับก็คือว่าทางวิ่งเนี่ยทางเดินรถเนี่ยจริงๆแล้วก็เรียกนะ
อืม
ส่วนนะครับไม่ใช่ว่าถนนสาธารณะนะ กับแนวทางเดินรถเนี่ยเพราะแนวทางเดินรถก็จอดเสียบเข้าไปแบบนี้ตั้งฉาก
ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็2.40 เมตรเหมือนเดิมอีก
ครับ
นะครับความยาวเนี่ยก็ลดน้อยลงมาก็คือตามรถแบบใหม่ในปัจจุบันก็เหลือ5 เมตร นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นมันก็ไม่กินพื้นที่ นะครับ อีกตัวนึงก็คือในกรณีที่ จอดรถนะครับในทำมุมกับแนวทางเดินรถเนี่ยมากกว่า นะครับ30 องศา
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อมากกว่า30 องศาเนี่ยครับแน่นอนครับมันก็เริ่มกินพื้นที่เยอะขึ้นมาแล้วนะครับตรงนี้ก็คือ2.40
อืม
เมตรเหมือนเดิมแต่ความยาวเนี่ยก็คือต้องไม่น้อยกว่า5.50
ครับ
เมตร
เมตร50
นะครับ ทีนี้ถ้า ในตัวที่ทำมุมนะครับ60 องศาหรือมากกว่า60 องศาขึ้นไปเนี่ย
ครับ
ตรงนี้ก็คือ5.50 เมตรเหมือนกัน นะครับทีนี้ถ้า น้อยกว่า นะครับ หรือว่าตั้งแต่30 องศาลงมาเนี่ยนะครับน้อยกว่า นะครับคือ30 องศาแล้วก็น้อยลงมาแต่ไม่ใช่จอดแบบขนานนะครับ
ครับ ครับ
ตรงนี้ความยาวก็เหมือนกับจอดขนานก็คือต้องมีความยาว6 เมตรครับ
อ
ทีนี้ครูแนะนำก็คือว่าถ้าจะให้ประหยัดพื้นที่นะครับ
ืม
ให้จอดตั้งฉากกับทางแนวทางเดินรถ กับทางเดินรถจะประหยัดพื้นที่มากที่สุดนะครับลองไปดู
ครับ
เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะอยู่ในอาคารหรือนอกอาคารนะครับก็ต้องจัดตามกฎกระทรวงฉบับที่41นะครับ
ครับ
ทีนี้ครูมีเสริมให้ไปก็มีรูปประกอบ และรูปประกอบตรงนี้ก็คือในเรื่องของ
ครับ
พื้นที่สีเขียวแบบยั่งยืน พื้นที่สีเขียวแบบยั่งยืนเนี่ยครับเพราะฉะนั้นข้างในขอบคันหินถึงขอบคันหินเนี่ยต้องไม่น้อยกว่า1 เมตรนะครับ อันนี้เป็นสีเขียวแบบยั่งยืน แล้วเราก็ปลูกต้นไม้ได้หรืออะไรได้
ครับ
นะครับ แล้วก็ต้นไม้เห็นไหมครับ ต้องมีพุ่มใบเนี่ย ตั้งแต่ 5 เมตรขึ้นไปหรือมีความสูงตั้งแต่6 เมตร5 เมตรขึ้นไปเนี่ย
5 เมตรขึ้นไป
อันนี้เราเก็บไว้เลย นะครับ จะเป็นพื้นที่สีเขียวแบบยั่งยืน
ครับ
นะครับ แล้วก็ลักษณะของ ทางเดินรถนะครับ ก็คือที่ผิวจราจรนะครับ ผิวจราจรเนี่ยก็คือว่า ริมในขอบคันหินถึงริมในขอบคันหินนะครับ ไม่น้อยกว่า
ครับ
6 เมตร 6 เมตรเนี่ยรถสามารถ
สวนกันได้พอดี
สวนทางกันได้ใช่ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นคิดให้ดีนะครับ ในตรงนี้เนี่ย ริมในถึงริมในขอบคันหินนะครับ
อืม
แล้วก็ครูก็เสริมไปอีกก็คือในส่วนของ ที่จอดรถสำหรับคนพิการนะครับ
ครับ
เป็นด้านข้าง นะครับ ที่ชิดกับที่จอดรถธรรมดา หรือด้านข้างที่ชิดกับ ในส่วนของเคิร์ฟคันหินเนี่ยต้องมีที่ว่างไม่น้อยกว่า 1 เมตร ตามความยาวไปกับที่จอดรถ
ครับ
นะครับ แล้วก็ระหว่างที่จอดรถสำหรับคนพิการที่นั่งวีลแชร์
อืม
กับที่จอดรถสำหรับคนพิการนั่งวีลแชร์เนี่ยตรงนี้ใช้ร่วมกันได้ก็คือ 1 เมตรตามที่รูป แล้วให้อยู่ใกล้ทางเข้าของอาคาร
ครับ ทางเข้าหลักของอาคาร
ทางเข้าออกของอาคารให้มากที่สุดอาจจะไม่ต้องทางเข้าหลักก็ได้ไม่เป็นไร
ครับ อื
แต่ให้อยู่ทางใกล้
ม
หรือถ้าอยู่ในอาคารนะครับ ให้อยู่ใกล้ลิฟต์นะครับ
อืม
ให้อยู่ใกล้ลิฟต์นะครับ ดีที่สุดนะครับ โอเคครับ
ได้ครับ โอเคขอบคุณครับ